สวัสดีตอนสายๆค่ะทุกคนวันนี้ครูปลากำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางไปสอนร้องเพลงนะคะ แต่พอดีนึกขึ้นได้ว่าคุณแม่น้องแคมปัสให้กาแฟตัวนี้ครูปลามาลองทานค่ะ เขาบอกว่าเป็นกาแฟล็อกหุ่นและช่วยให้ผิวสวยด้วยนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยครูปลาทานกาแฟไม่ได้เลยนะคะ ทานกาแฟแล้วจะทำให้ใจสั่น แต่ตัวนี้คุณแม่น้องแคมปัสบอกว่ามีคาเฟอีนน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งครูปลาเคยลองทานไปแล้วหนึ่งครั้ง สรุปว่าทานได้ค่ะ
ใจไม่สั่นนะคะ
เป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ มี สิบห้า กรัมค่ะ เจ็ดสิบ แคลอรี่ ราคา หนึ่ง ซองตก ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชงทานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ครูปลาก็เตรียมน้ำไว้ ครึ่งขวด วันนี้จะทาน สอง ซอง เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางด้วยนะคะ ลงไปเลยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ชอบเขาตรงที่กลิ่นหอม รสชาติเข้มข้นอร่อยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้มีคอลลาเจน มีกลูต้าด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากส้มแขก เช็ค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 แบบนี้ กาแฟละลายง่ายๆเลยนะคะ ละลายง่ายมากๆถ้าเผื่อว่าใครสนใจนะคะ ติดต่อที่คุณแม่น้องแคมปัสได้เลยนะคะ เจ้าของเฟซจะบอกว่าคุณแม่น้องแคมปัสหุ่นสวยมาก อิจฉาจริงๆ เดี๋ยวลองทานเดี๋ยวเผื่อจะสวยเหมือนคุณแม่นะ
เดี๋ยวลองทานเผื่อจะสวยเหมือนคุณแม่นะคะ
นี่ กลิ่นหอม อยากให้ทุกคนแบบได้กลิ่นมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากอันนี้ก็เตรียมแก้วไว้ใส่น้ำแข็งไว้นะคะ เขาบอกว่าชงได้ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งเย็นด้วย แต่ว่าครูปลาชอบแบบเย็นๆมากกว่า ได้หนึ่งแก้วเต็มๆเลย จะบอกว่ารสชาติกลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือชอบกลิ่นอะ คือเป็นคนที่ชอบกลิ่นกาแฟ กลิ่นมันหอมมันมีความน่าอร่อยมาก แต่ว่าทานไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นคนที่ทานแล้วทำให้ใจสั่น คือทำอะไรไม่ได้เลย โดยเฉพาะ Coffee Mate นะคะ เคยลองทานครั้งหนึ่ง แล้วใส่ Coffee Mate ไปเยอะ จะบอกว่าทำงานทำอะไรไม่ได้เลย เวียนหัวหนักมาก หลังจากนั้นมาคือไม่ทานกาแฟอีกเลย ตอนตัวนี้คุณแม่น้องแคมปัสบอกว่ามันมีคาเฟอีนน้อยมาก ครูปลาเอาไปลองทานดู คือถ้าทานไม่ได้ก็เดี๋ยวให้ครูไก่ทานก็ได้อะไรเงี้ย สรุปว่าลองทานแล้วทานได้นะคะ ที่สำคัญคือสนใจตรงที่หุ่นสวย แล้วก็ผิวสวยนี่นะคะ เขาบอกว่ากาแฟอะไรทานแล้วได้ทั้งผิวและหุ่นนี่เลยค่ะ คาเฟ่เซเว่นเลกานะคะ สั่งซื้อได้ที่คุณแม่น้องแคมปัสเลยนะคะ เดี๋ยวครูปาจะขึ้น ชื่อเฟซไว้ให้ ยังไงก็ลองติดต่อกันได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปสอนก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ